สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะ รอบนี้นะคะ นี่เมื่อเช้านะคะทุกคน ถ้าใครทันก็ได้อยู่ดอก ได้ไหม ได้อยู่นะคะ ถ้าใครทันได้ นี่ได้ ได้ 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 สำหรับนี้นะคะ รอบต่อไปก็จะเป็น ใช่ไม่ใช่สิ ต่อไปก็จะเป็นจีนนะคะ จีน มาเก้าศูนย์ห้าสี่สอง นะคะ อันนี้มาแต่ตัวรูดนะ ทางปก ห่างได้แต่อะไร ห่างก็ได้หนึ่งนะคะ ได้หนึ่ง ได้หนึ่งแล้วได้อะไรอ่ะ ได้หก เก้าหกหกเก้า นะคะ ก็คือมาครบ อ่ะ อันนี้รอบบ่ายนะ นี่ บ่ายปกไปอะไร ไปหนึ่งสองศูนย์สี่ วิน เน้นนะคะ หนึ่งสองศูนย์สี่ มีหนึ่งสองก็ต้องมีเจ็ดสอง มีหนึ่งศูนย์ก็ต้องมีเจ็ดศูนย์นะคะทุกคน อ่า นะคะ บินเหมือนกันค่ะ อืม นะคะ นินะคะ นิ นิบ่ายปกตินะคะ นี่บ่ายปกตินะคะ ชอบสุดไหนไปสุดนั้นนะคะ จีน จีนไปอะไรไปศูนย์สองหนึ่งค่ะ สองแปด นะคะ หนึ่งก็ก็คือหนึ่งศูนย์ นี่ค่ะวินหนึ่งสองศูนย์แล้วก็หนึ่งสองสี่ได้ วินหนึ่งสองศูนย์นะคะ แต่ว่าหนึ่งสองสี่นี่ ติดไว้หน่อย ศูนย์หนึ่ง ศูนย์นะคะ ศูนย์ อ่า เน้นอะไร ข้างบนเน้นยังไง ข้างล่างก็เน้นยังไงนะทุกคน อ่า นี่คือจีนนะคะ จีนบ่ายปกตินะคะ มีห่างนะ สองสี่หนึ่ง พันสองค่ะ สองแปด หนึ่งเจ็ด นะคะ อ่านะคะ หนึ่งสอง นะคะ อ่ะ อ่า นี่ก็คือห่างนะคะ ห่างบายปก จีนบ่ายปก นี่บ่ายปก ถ้าใครดูมาถึงนะ จุดนี้ก็คือได้สามหุ้นครบนะทุกคน อ่ะ ชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ อ่ะ นี่จีนห่างปกตินะคะ ขอให้โชคดีค่ะ